b ีอีคิวกรุผนึกโมเจริมรับตลาดปลูกผมโลกขยายตัวกว่า200แสนล้านบาทเดินหน้าสู่ผู้นำศูนย์การการเรียนรู้ธุรกิจเฉพาะทางด้านการปลูกผมระดับโลก BEQ Group ตอกย้ำความเป็นผู้นำธุรกิจปลูกผมครบวงจรผนึกโมเจริมโรงพยาบาลชั้นนำระดับโลกเพื่อรวมมือด้านวิชาการพัฒนาเทคนิคและธุรกิจการปลูกผมสมัยใหม่ระหว่าง2ประเทศตอบโจทย์ธุรกิจปลูกผมโลกที่เติบโตแบบก้าวกระโดดขยายตัวกว่า200แสนล้านบาทตั้งเป้าภายใน3ปีขึ้นเป็นผู้นำศูนย์กลางการเรียนรู้ธุรกิจเฉพาะทางด้านการปลูกผมระดับโลกต่อยอดธุรกิจ สร้างแคร Restoration Center แบบยั่งยืนค่ะต้องบอกเช่พวกที่งานในี้จะเรื่องความร่วมมือกันเกิดขึ้นได้อะไรยังไงคะอือ่ต้องบอกว่าความร่วมมือในครั้งนี้นะครับเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับที่เรามีการร่วมมืออย่างจริงจัง,จงแล้วก็เอ่อเราจะผลักดันนะครับอุตสาหากรรมการปลูกผมเนี่ยให้ไปสู่ระดับนานาชาตินะครับโดยเริ่มจากที่เราได้ร่วมมือกับทางโมเซลิมนะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลอันดับหนึ่งในเกาหลีเลยนะครับ 26ปีของประสบการณ์เขากว่าแส0 0 0 0เคสที่เป็น success case นะครับจะทำให้แพทย์ไทยเนี่ยครับก้าวกระโดดนะครับไม่ต้องลองผิดลองถูกแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาในการเรียนรู้ทางด้านนี้ mm hmm. เพื่อเป็นประโยชน์กับคนไข้ในอนาคตได้ด้วยครับภ mm hmm. าพรวมขอความนิยมความต้องการในการที่แบบว่าจะต้องปลูกเฉพาะในประเทศไทยค่ะภาพรวม ต้องบอกว่ามากขึ้นเพิ่มมากขึ้นตลอดเวลานะครับจริงๆมันสอดคล้องกับผลวิจัยของทั่วโลกนะครับที่จะมีความต้องการการปลูกผมเนี่ยเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะครับในประเทศไทยเองก็เช่นเดียวกันเรามองอย่างนี้ครับว่าใน1เดือนเนี่ยจะมีคนไข้เนี่ยครับอย่างน้อยเนี่ยสามสถึงเคสเนี่ยครับเข้ามารับบริการกับเราถ้าถามว่าในประเทศไทยมีกี่คลินิกครับจำนวนมหาศาลมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการของตลาดเยอะ คลินิกปลุกผมอาจจะยังไม่เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งสําคัญของอุตสาหกรรมในเมืองไทยของคุณหมอในเมืองไทยนะครับที่ถ้าอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมอยากจะเข้ามาพัฒนาทักษะวิชาชีพด้านนี้นะครับเชิญที่พาวิค่อนเมดิเตติสคมปมีได้ครับผมหลักๆครับคือเราต้องการแลกเปลี่ยนองความรู้นะครับพัฒนา เทคนิคต่างๆนวัตกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้บริการการดูแลคนไข้การรักษาคนไข้นะครับการออกแบบแนวไรผมตั้งแต่ต้นจนจบของกระบวนการการปลุกผมเนี่ยอันนี้คือเป้าหมายสาคัญเพราะว่าเราอยากให้ประเทศไทยเนี่ยครับเป็นศูนย์กลางการปลุกผมโลกด้วยนะครับยอดโตของวีดิวูปในปีที่แล้วเป็นยังไงบ้างต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยถึงแม้ว่า จะผ COVID ่านพ้นโควิดมานะครับแต่การเติบโตเนี่ยเรามีการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับโดยการประมาณการนะครับประมาณ15นะครับของปีที่แล้วในปัจจุบันเนี่ยในปีนี้เนี่ยเราคาดการว่าประมาณ25ถึง30เพราะว่าเรามีโปรเจกต์หล,หลายโปรเจกต์นะครับที่จะมาตอบสนองแล้วก็ตอบรับความต้องการของคนไข้ที่เพิ่มมากขึ้นด้วยครับผมโอเคอย่างแรกครับเป้าหมายนะครับอันดับแรกคือผมต้องการให้ อ,องค์กรสององค์กรนะครับประเทศไทยและประเทศเกาหลีเนี่ยได้พัฒนาองค์ความรู้ที่เหมาะสมกับปัญหาในปัจจุบันนะครับแล้วก็พัฒนาเทคนิคต่างๆที่ทําให้คนไข้เนี่ยได้รับผลประโยชน์ได้รับการดูแลรักษาที่ดีที่สุดให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดอันนี้เป็นเป้าหมายหลักๆของการทํา MOU ในครั้งนี้นะครับรวมถึงนะครับเ,เราอยากจะให้ประสบการณ์ที่มีมาอย่างยาวนานของทั้ง BEQ เองของทั้งโมจิลิมเองเนี่ย ทำให้คุณหมอเรานั้นเนี่ยไม่ต้องลองผิดลองถูกแล้วครับผมทำไมเราถึงเลือกโรงพยาบาลเป็นฐานเรื่องของอะไรครับเโอเคโมจิินที่บอกนะครับว่าประสบการณ์ของทางโรงพยาบาลเนี่ยมีมากกว่า26ปีเคสมีประมาณ102,000 0เคสซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับหาได้ยากมากๆในโลกในปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเขาเนี่ยเขาได้ลองผิดลองถูกหมดแล้วครับเราไม่จำเป็นต้องไปทําแบบเดิมซ้ําๆแบบเดิมนะครับอีกอย่างหนึ่งครับ ประเทศไทยเองเนี่ยเป็นประเทศที่คุณหมอของเราเนี่ยมีทักษะทางด้านเนี้ยทางด้านการทําหัตถการการบริการ,ร,ก,ารการดูแลคนไข้ที่ดีมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อเอา2ข้อดีมารวมกันเนี่ยผมเชื่อว่าจะทําให้วงการเนี้ยมันพัฒนาได้เยอะมากขึ้นด้วยครับผมข้นดีสที่มารวมกันค่ะเราจะได้เห็นพัฒนาการอะไรใหม่ๆมาสูงคนไท้บ้างอย่างแรกครับเวลาคนไข้มารับบริการมาปลูกผมเนี่ยครับการพักฟื้น อาจจะแทบไม่ต้องพักฟืนเลยนะครับอันดับ2ครับแผลเป็นต่างๆนะครับแทบจะไม่มีเลยนะครับอันที่3ครับความพึงพอใจในการให้บริการผลลับในการรักษาจะเพิ่มมากขึ้นกว่าสมัยก่อนอีกด้วยนะครับผมอันนี้เป็นสิ่งหลักๆที่เราจะได้เห็นเร็วๆวันนี้แน่นอนครับผมแลคนับทางถามว่า เรามีดียังไงก่อนนะครับคือหนึ่งครับในประสบการณ์ที่ผ่านมาเรามุ่งเน้นนะครับสำคัญสำคัญคือเรามุ่งเน้นเรื่องการให้ความรู้กับแพทย์มากๆแล้วก็ให้ความรู้กับคนไข้มากๆเช่นกันเพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าคนไข้มีความรู้มากเพียงพอรู้ว่าสิ่งที่เขากำลังจะได้รับสิ่งที่เขากำลังจะทํามีข้อดีข้อเสียอะไรคุณหมอสามารถทําได้ตามสิ่งที่คนไข้คาดหวังได้หรือไม่หลังจากนั้นเนี่ยครับ ความพึงพอใจเลยครับผมคนไข้จะได้รับความพึงพอใจสูงสุดเนื่องจากว่าอย่างที่บอกครับว่าเรามีโน้ตฮาวที่ดีเรามีทักษะที่ดีเรามีการให้ข้อมูลที่ดีคนไข้รับรู้ถึงสิ่งที่ตัวเองจะได้รับสิ่งเหล่านี้มาประกอบกันทําให้ BQ เนี่ยมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่ยอมรับของตลาดผูกขุมในประเทศไทยแล้วก็ในระดับโลกครับอะไรคือจุดเด่นของ BQ ที่จะทำให้คนไทยแล้วคนต่างประเทศเลือกที่จะมา อย่างแรกเราต้องเรียกไม่ได้ครับเรื่องผลลัลั์ครับถ้าใครได้เข้าไปเยี่ยมชมนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสรู้จัก BEQ Group นะครับจะเห็นได้ว่าผลลัพธ์ของการรักษาผลลัพธ์ของการปลูกผมเนี่ยค่อนข้างเป็นที่ประจักษ์นะครับเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆที่เรียกได้ว่าที่ไหนในโลกมีเรามีนะครับที่อื่นไม่มีไม่เป็นไร BEQ มีนะครับและอีกอย่างหนึ่งครับคุณหมอทุกๆท,ท่านที่มาร่วมงานกับ BEQ Group เนี่ยมีแพชชั่นในการ ทำงานมากๆมีแพชชั่นในการที่จะทําให้เกิดสิ่งใหม่ๆให้คนไข้ได้รับประโยชน์สูงสุดในการรักษานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่าเนี้ยประกอบกันทําให้เราได้รับความไว้วางใจมากๆในปัจจุบันขอถามท่านนายแพทย์ได้ไหมะคะ,ะตละาดการปลูกผมระหว่างทางเพ่อปลูกถุนได้กับที่อการดูความแตกต่างไหมคะตลาดที่จ้างและตลาดชี่จ้างมันมีอะไที่จ้างมันแตกต่างกันอย่างไรที่จ้าง 그 시장을 구체적으로 모르지만 제가 생각하기에는 그어 모바일 이식 그 태국은 모바일 이식 성장기가 시작되는 단계고요 한국은 지금 그 성장기의 말에 있는 단계입니다. 그래서 아까도 말씀드렸지만 어 한국에서 그 경험한 것들을 이제 태국에서 이제 시작하니까 그런 부분에서 협력. 그래서, 선제적으로 우리 BQ그룹이 나아가는 데 도움이 될것 같다. 그렇게. ฝั่งไทยเนี่ยคุณหมออาจจะยังไม่ทราบในเรื่องของตลาดการปลูกฝักของไทยมากนะแต่สิ่งที่คุณหมอทราบและเป็นจุดแข็งของตลาดปลูกฝักในประเทศเกาหลีที่เติบโตเย่างเป็นระยะเวลาน,านานมากๆแล้วนะคะและตอนนี้ค่ะเขามีการจั่งสมในเรื่องของระบบการถือการทาเทคนิคต่างๆนะคะเราเป็นผู้นํานะคะซึ่งได้รับกรารยอมรับจากคนไทยที่เกาหลีค่อนข้างมากนะคะซึ่งอันนั้นเนี่ยถือว่าคนไทยเนี่ยสามารถนํามาประยุกต์แล้วก็แปรเลยข้ามาใช้ได้และเชื่อว่าตลาดในไทยก็จะเติบโตเหมือนที่เกาหลีในวิชานี้ค่ะ 아마, 이놈의 한국에만 가서, 자, 이놈의 한국에가다 네, 원장님께 정 질문하겠습니다. 왜그 b q 그룹을 선택하겠습니까? b 네. q 그룹은 왜선택하셨습니까 네 b q 아. 를왜선택하 네, 이번에 하는 일은 맞 아, 아, 아 b q 그 그룹은 모발 이식의 애정을 가지고, 그리고 이 부분에서 어, 그 태국을 넘어서 아시아로 진출하려는 비전을 가지고 있기 때문에 그 우리 모제림의 어떤 경험들을 BQ하고 같이 진출하고 싶어서. 네. ่ามีวิชั่นมีสายทัศน์ในเรื่องของตลาดอผูกผมมากๆเลยแล้วคุณหมอเนี่ยเห็นว่าประเทศไทยเป็นจุดกลางโดยเฉพาะกรุงเที่ยวขคุณหมอเลยอยากจะมาลอนชิ่งหรือว่ามาเริ่มธุรกิจของที่กลับทำมีอิทธิพลต่างหากทั้งบูกชี้จังมวัดโขลดเต้นคือโมเจริ่มันอีกเนินกิจสุดพวกที่รู้จักกัน 기술에 지금은 모발이식은더 나올 기술은 없, 없, 없을 것 같고요. 그, 그 숙련도나 결과의 차이지 기술은 대동소이합니다. 네 <목소리도> 네. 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 <롬> 3, <퍼포먼스> 어, 그런데 이런 게 있죠. 지금은 오히려 수술을 받은 티가 안 나게 뭐 만드는 그런 기술, 그런 결과의 차이로 구분이 됩니다. 기술의 차이보다는 아 그게 네. 기술의 차이겠죠. จริงแล้วเนี่ยในเรื่องของการองเ์การเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละบลุคนคลผลลัพธ์แต่ละบุคคลแต่คุณหมอมั่นใจได้ว่าความมุ่งม,มั่นใจที่ได้รับค่ะถือว่ามากที่สุดค่ะเมื่อเทียบกับที่อื่นใน,ในตลาดเกาหลีคุณหมอว่าค่ะทั่วไปคนไทยส่วนใหญ่ที่ทำให้ผมร่วงมันมาจากปัจจัยาดอะไรปัจจัยที่ทำให้เกิดการผมร่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือ ทั่วโลกก็ตามนะครับมันมีหลายปัจจัยด้วยกันนะครับปัจจัยที่อย่างที่เราเห็นการเกิดรังแคนะครับการที่มีเชื้อราบ,บนหนังศีรษะนะครับหรือแต่การใช้ผลิตภัณฑ์สําหรับผมการดัดยืดย้อมทุกอย่างเป็นปัจจัยที่ทําให้ผมร่วงทั้งหมดเลยครับแต่ปัจจัยหลักเลยครับที่คนไข้เข้ามาหาหมอหรือเข้ามารักษากันก็คือเรื่องของฮอร์โมนหรือพันธุก,กรรมซึ่งมีทั้งเพศหญิงและเพศชายและจํานวนเยอะด้วยครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนทั่วโลก เกิดจากสาเหตุน,นี้กันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามากกว่า50%ของคนผู้ชายเนี่ยเป็นเยอะเราจะสังเกตเห็นว่าผู้ชายที่มีลักษณะแบล้านเหมือนคุณช้างเนี่ยเป็นค่อนข้างเยอะกันเพราะว่าจะมีลักษณะเ s h a p ชก่อนแล้วบริเวณผมด้านบนเนี่ยมีการเป็นเหมือนไข่ดาวราเช็นกันเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับอันนั้นแหละครับคือเรื่องของฮอร์โมนทุกคนแต่เพศหญิงก็เจอได้เช่นกันครับ โโใช่ครับผมถูกต้องมันไม่มันมันจะมีสาเหตุอย่างอื่นไหมครับมีครับอย่างที่หมอบอกเรื่องของโรคผิวหนังนะครับอย่างเป็นเชือ้อราบนหนังศีรษะเกิดรังแคก็ทําให้ผมร่วงได้ผลิตภัณฑ์ที่ใช้เกิดการแพ้ผลิตภัณฑ์ก็ผมร่วงได้หรือแม้แต่การใช้ความร้อนใดผมบ่อยๆนะครับ้ากผ้าหอนแอร์ก็ผมร่วงได้เช่นกันอันนี้เป็นสาเหตุอ่งื่นครับแต่ส่วนน้อยครับส่วนส่วนใหญ่ก็คือสาเหตุของฮอร์โมนหรือพฤตุกรรม ้เร,รอผมปกติคนเราเนี่ยมันร่วงทุกวันอยู่ยแล้วครับถ้าสมมุติว่าร่วงผิดปกติไม่ว่าจะสัจากสาเหตุอะไรก็ตามเนี่ยจะต้องร่วงมากกว่า50เส้นต่อวันในกรณีไม่ได้สระผมนะฮะแต่ว่าวันที่สระผมเองเนี่ยจะต้องร่วงมากกว่า100เส้นดังนั้นถ้าร่วงเกินที่หมอพูดอย่างเงี้ยมันจะต้องมาหาสาเหตุกันแหละว,ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรเพราะมันผิดปกติครับุบันมีคนทช้เครือร่องบดสายเยอะไหมครับเยอะมากเลยครับ ต้องบอกว่านอกจากประเทศเราเองที่คนไข้จะเยอะแล้วเนี่ยอย่างที่บอกหมอไปดูงานที่ประเทศเกาหลีวันหนึ่งเขาปลูกผมวันละ30เคสและมีแบบนี้ทุกวันอ่าดังนั้นให้คิดเอาแล้วกันว่าคนที่ประสบปัญหาเนี่ยมันเยอะมากนะโอเคก็เอ่อ ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับแล้วก็ผมถือว่าวันนี้เป็นก้าวที่สําคัญของวงการปลูกผมในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ที่จะทําให้วงการปลูกผมในบ้านเราเนี่ยพัฒนาไปแบบก้าวกระโดดแล้วก็ไม่ต้องเริ่มรับหนึ่งใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับรวมถึงจะทําให้แพทย์ไทยเนี่ยครับมีศักยภาพมีฝีมือที่ดีมีการให้บริการที่ดีมากขึ้นมากขึ้นผลลัพธ์ในการรักษาของคนไข้ก็ดีมากขึ้นนะครับ หากใครสนใจนะครับอยากจะเข้ามาปรึกษานะครับอยากหรืออยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจด้านการปลูกผมนะครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการนะครับสามารถเข้ามาติดต่อเข้ามาที่ B EQ Group ได้นะครับเพราะว่าใน Eco System นะครับของ Hair Restoration ทั้งหมดเราดูแลให้ได้นะครับผม